สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ครับ พบกับบุญรอด ดั้มTeamครับ วันนี้เราพามาดู SK 120ครับมาร์คีครับ วิ่งปากบ่อครับ เนี่ยครับ ทางก็จะเป็นแบบ ดินทรายเยอะๆหน่อย ใครมาแบบผิดจังหวะอาจจะมีกระตุกได้นะครับ นี่ครับนี่บักตอซูโม่ครับ เดี๋ยวเทตรงนี้นะครับ เห็นแมคโครไหมครับแมคโครก็ขุดอยู่ตรงนั้นแหละครับ ไกลๆครับประมาณ50 เมตร ปากบ่อประมาณ200 เที่ยวครับ นี่เสียทูนครับจะเป็นครูเทคนแรกครับ ยังไม่มาครับ วันนี้เราจะวิ่งปากบ่อ3 คันครับ นะฮะคันนี้ก็มีกระเด้าหน่อยครับหรือกระตุกกันเองครับ ดินทรายครับ ถอยผิดเหลี่ยมอาจจะมีกระตุกครับ ไปแล้วครับ1 คัน เพิ่งมาถึงครับเพิ่งลงงานครับ ยังไม่ทันกินข้าวครับวิ่งกันเลยครับ เอามา3 คันครับ เดี๋ยวมาดูบักตอซูโม่ครับ ดำทีครับ เพิ่งลองทางครับคนละเที่ยวครับ นี่นายกับทีมแมคโครตักครับ อยู่ใกล้ๆฮะ แมคโครขับโดยเสียเต้ยครับ วันนี้เสียเต้ยมาขับให้ครับ เจ้ามาร์คีครับ120ครับโกเบ จะซูมไม่เห็นใกล้ๆแล้ว อีกคันยังไม่มาครับ หลงทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ มัวไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับยังไม่มาครับ คันของเสียเตอร์นะครับ วันนี้เอามา3คันฮะ วิ่งไกลๆครับปากบอ มาแล้วครับ ทางมันก็จะเป็นทรายครับ ทรายเยอะครับ โดยมากเผาข้างคายก็ย่อนทรายนะครับ เดี๋ยวลองดูที่ว่าเจียทูนจะกลับรถทางไหนอีก แต่ผมว่าไม่กล้ากลับข้างในนี่หรอกครับต้องทำให้เป็นร่องก่อน เรายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับจะกลับลำข้างในครับไอ้นี่อาศัยว่ากลับบนถนนครับ ก็ยังง่ายอยู่ เดี๋ยวถ้าปิดทางขึ้นถนนดูที่กลับยังไงอะ เอาอย่างนี้นะครับกลับกันจอนี่นะฮะ นี่นะครับ จะเดาแบบนี้นะครับ นี่ แหละครับ สาเหตุเขาข้างคายก็ย่อนี่แหละครับ กระตุกแบบนี้แหละ นี่แหละ เนี่ยแหละผมบอกว่าจะมีช็อตเด็ดให้ดูครับแบบนี้แหละครับ มาแล้วครับ คันเซียเตอร์ครับ ครบแล้วครับวันนี้วิ่งปากบอครับมาครบแล้วครับ3คัน มาดูครับบารมีพ่อตา ว่าจะเป็นแบบคันต่อซูโม่ไหม จะใช้สูตรเดิมปะครับกลับบนถนนเปล่า ถ้าใครกลับบริเวณนี้นะครับมีช็อตเด็ดให้ดู เอาละฮะ เฮ้ ยังครับไม่ก็ เสียง ถอยลั่นแล้ว เล็งให้ดีครับ แล้วก็ถอยตรงๆยาวๆครับ ตั้งลำไม่ตรงมีกระตุกครับ อ้าวผ่านไปได้ด้วย เอาละครับรอบนี้เสียต่อจะกลับทางไหนครับมาดูกันนะ ใครรอบช้าก็ได้เปรียบครับใครรอบเร็วก็ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ฮะ ตั้งลำตรงเราถอยได้เลย โอ้ เดี๋ยวน้ำมาหน่อยมัน พ่อ เอาละฮะกระตุกครับ มาดูคันเสียเต้ยครับ ว่าจะกระตุกไหม กระเด้าครับ มีแต่คันบักตอครับกระตุกบ่อยครับ คันเสียเต้ยครับเสียทูยังไม่มีกระตุกครับ เนี่ย อ้าวจะไปได้ไหมเนี่ยปิดขวางทาง ดันตูหน่อยดันตูหน่อย เทขวางทางออกครับมอไซค์ไปไม่ได้ฮะ อ้าวดันตูช่วยหน่อยฮะ <laughs> อ๋อเสียทูนก็จองตำแหน่ง แถวนั้นครับ อ๋อไม่เอาแถวนั้น เออ ออกได้ไหมออกได้ไหมได้แล้วครับ เกือบออกไม่ได้ฮะ เนี่ยคนไทย YouTube ช่องบักต่อซูโม่นะครับคนนี้ครับ <laughs> ดูชมหน้าไว้ครับนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดู รอบนี้ต่อซูโม่จะกระตุกอีกไหมครับ พอรู้จังหวะแล้วก็จะง่ายครับช่วงแรกไม่รู้ นี่ฮะ ลั่นเลยฮะ พอ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามบุญรอดดั้มทีมครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับอย่าลืม Subscribe นะครับ สวัสดีครับ